คุณผู้ฟังครับ มีเสียงบางเสียงที่ไม่ควรจะได้ยินในเวลาตีสาม โดยเฉพาะเสียงที่เตือนว่ามีใครสักคนเปิดประตูเข้ามา แต่ถ้าเมื่อคุณลุกไปดู กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และถ้ากล้องวงจรปิด จับภาพได้เพียงแค่เงาของใครบางคนที่ไม่มีหน้า เรื่องในคืนนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องผีธรรมดา แต่มันเกี่ยวพันกับรากลึกของสายเลือด และวิญญาณของผู้เฝ้าบ้าน ที่ไม่เคยจากไปไหน นี่คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่กลับบ้านเกิดหลังจากห่างหายไปหลายปี และพบว่าไม่ได้มีแค่แม่ที่รอเขากลับมา เรื่องเล่าผีหลอนจากคุณเอก ขอเชิญฟัง กระดิ่งหน้าประตูดังตอนตีสาม ผมชื่อเอกครับ ทำงานอยู่กรุงเทพ แต่บ้านเดิมอยู่แถวลำปาง เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมกลับไปเยี่ยมแม่หลังจากไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี เป็นบ้านไม้สองชั้นติดทางรถไฟ เงียบมากตอนกลางคืน วันนั้นผมไปถึงบ้านเกือบห้าทุ่ม แล้วเจอแม่แก่ๆคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่หน้าบ้านกำลังหันหลังให้ผม แม่หันกลับมาแล้วยิ้มให้และพูดว่า กลับมาแล้วเหรอลูก แม่รออยู่ ผมงงนิดหน่อยเพราะแม่ผมตัวจริง โทรมาบอกตอนเย็นว่าคืนนี้ไม่อยู่บ้าน ไปนอนวัดเพราะมีงานสวด แล้วคนที่อยู่หน้าบ้านเป็นใคร ผมยืนตัวแข็งอยู่พักหนึ่ง แล้วรีบขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนอนบ้านเพื่อนในหมู่บ้านทันที คืนต่อมาผมกลับบ้านอีกครั้ง แม่กลับมาแล้ว บ้านเงียบสงบไม่มีอะไรผิดปกติ แต่คืนนั้นเอง เวลาประมาณตีสามกว่าๆขณะที่ผมกำลังจะหลับ ได้ยินเสียง กริ๊ง กริ๊ง เสียงกระดิ่งหน้าประตูบ้านดังขึ้น เป็นกระดิ่งเล็กๆ ที่แม่ผูกไว้กับรั้วหน้าบ้าน เวลามีคนเปิดประตูเข้าบ้านจะได้รู้ตัว ผมลุกมาแอบมองจากหน้าต่าง แต่ไม่มีใครเลย ทุกอย่างเงียบ หมาหมู่บ้านก็ไม่เห่า วันรุ่งขึ้น ผมถามแม่ว่า เคยได้ยินเสียงกระดิ่งตีสามบ้างไหม แม่เงียบไปพักหนึ่งแล้วบอกว่า มีคนในหมู่บ้านเคยเห็นผู้หญิงแก่ๆ เดินวนหน้าบ้านเราตอนดึกๆ เขาว่าหน้าคล้ายแม่แต่แก่กว่า ผมลองเปิดกล้องวงจรปิดดูกลางคืนของวันที่กระดิ่งดัง ไม่มีภาพคน แต่ในวินาทีที่กระดิ่งขยับ กล้องจับเงาบางอย่างอยู่ที่มุมรั้ว เป็นเงาของผู้หญิงแก่ ผมขาวแต่หน้าเบลอสนิท แม่บอกว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของแม่เฒ่าทวดของเรา แกตายก่อนแม่เกิด แต่มีคนเคยเล่าว่า วิญญาณของทวดยังเฝ้าบ้านอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลามีคนในบ้านกลับมาค้าง แกจะออกมาต้อนรับ เสียงกระดิ่งจึงอาจไม่ใช่ลมพัด แต่เป็นแม่ที่รออยู่อีกคน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ